โอเคเรามา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า อันนี้เป็นเครื่องแรกที่จะจัดส่งวันนี้นะครับมาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรเดี๋ยวส่งแบบเครื่องนะครับ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับเดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่ง ตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว พลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับด้านหน้าทางร้านแกะออกไว้ให้แล้ว มาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบครับไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้ นี่เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับแดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบต12 โวลต์นะครับเน้นว่าใช้12 โวลต์และก็ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดแดงบวกดำลบ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ ตรงกลางคือปิดโยกมาขวามือ ตัวนี้เราเลือกไฟ220 โวลต์ มาการกดรอบที่เหมาะสมครับจุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ โยกมาซ้ายมือทำงานได้ระบบแบตเตอรี่แล้วครับตรงกลางคือปิดเนาะ การล้างทำความสะอาดนะครับดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับตัวนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันชุดมอเตอร์ให้1 ปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ ส่วนหลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทางเครื่องนะครับยกล้างน้ำได้เลยหม้อสแตนเลสและหัวแก๊สสแตนเลส ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับตัวนี้เนาะ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ มาดูการทำงานของหัวเตาแก๊ส ตรงนี้ก่อน หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับแรงดันสูงหัวเร่งแบบนี้ห้ามใช้เด็ดขาด เน้นว่าใช้ได้กับแรงดันต่ำเท่านั้น แล้วก็มาดูช่องอากาศตัวนี้ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เห็นไหมครับ ก็ไม่ต้องสนใจอะไรแต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ เห็นช่องว่างๆเต็มๆแบบนี้ การใช้งานง่ายๆกดแล้วก็บิด เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับถ้าเราเซตถูกต้อง มาดูกรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดเห็นไหมว่าเปลวไฟเป็นสีเลย ปรับให้ช่องอากาศเปิดสุดได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ครับ ความแรงไฟในการใช้นะครับเน้นเลยว่า ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ ไฟแรงไม่ไหม้แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปไหม้ครับ แล้วก็ไฟตรงกลางไม่ออกอยู่แล้วนะครับให้ดูเห็นไหมวงตรงกลางไม่ออกออกเฉพาะวงนอก โอเคครับ